สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนในเดือนกันยายน 2565 นะคะ เอาล่ะ อันนี้อาจารย์อธิษฐานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครจะอธิษฐานตามก็อธิษฐานได้นะคะ เดี๋ยวจะขอเวลาเลือกไพ่สัก5ใบก่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมีปัญหารุนแรงก็จะเปิดเพิ่มนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ไม่เปิดเพิ่มนะคะนะแค่5ใบนี้ก็พอแล้วถ้าเวลาเปิดเพิ่มอีก3ใบมันเป็น น่าจะเป็นเรื่องที่หวาดเสียวสุดแล้ว นะคะ ก็เลยไม่อยากจะเปิดให้ อย่าเปิดดีที่สุด ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ คนที่ยังไม่เคยชมคลิปของอาจารย์นะคะ เปิดมาชมก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปช่องไหนนะ ชมก่อนนะเผื่อจะติดใจจะได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์นะคะ ส่วนคนที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะ เดี๋ยวเรา ดูกันสิอีก2เศียร ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ไพ่ที่จะสถิตอยู่กับคุณเลยในเดือนนี้นะคะ ก็คือเศียรพระราหูนะ เพราะฉะนั้นให้ชาวมังกรระวังหน่อยนะคะ บางทีแบบเดือนนี้อาจจะแบบอะไรอะ ลุ่มหลงอะไรเป็นพิเศษอะนะ หรือว่า ชอบอะไรเป็นพิเศษแล้วก็จะแบบว่ามอมเมาอยู่กับนั้นนะนะ แบบอย่างบางคนยกตัวอย่างอย่างคนเล่นเกมอย่างเงี้ยก็จะติดเกมมาก ไม่หลับไม่นอน นอนตีสามตีสี่ก็มี หรือนอนเช้าก็มีแบบเนี้ย เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หรือว่าใครแบบชอบดื่มเหล้าดื่มสุรานะ ก็อาจจะแบบมีการสังสรรค์เจอเพื่อนบ่อยอะไรบ่อยอะไรเงี้ย มันถ้าไพ่ใบนี้อยู่กับคุณนะ หมายถึงว่า เรานี่อาจจะลุ่มหลงมัวเมาอะไรในบางสิ่งบางอย่างที่แบบทำให้เราติดหนึบอ่ะ อย่างเช่นเราติดผู้หญิงอ่ะ สมมติชอบผู้หญิงคนนึงติดผู้หญิงก็จะหลงผู้หญิงคนนี้มากแล้วหลงหัวปังหัวปั๊มอะไรเงี้ยโทรกิ้งเดียวจะต้องแว้นไปแล้วอะไรเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ในความหลงอ่ะ ก็ให้ระวังตัวเองนิดนึงนะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเศียรของพระฤาษีนาวัน นะ ซึ่งท่านก็แบบ ถือศีลจำศีลอยู่แถวแถวป่าหิมพานต์นะนี่ในประวัตินะ ท่านก็เป็นคนที่มีคุณธรรมมีเมตตาธรรมสูง แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนและสัตว์มากนะคะ เพราะว่ามีเมตตามากนะคะ ใครเดือดร้อนทุกข์ใจไปท่านก็ช่วยอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้นะคะเป็นเศียรของ ขุนแผนนะคะเนี่ยดูดิเศียรเยอะมากเลยพูดไปพูดมาบางทีก็จะลืมชื่อท่านนะ เป็นเศียรของขุนแผนนะคะรู้กันอยู่แล้วนะว่าขุนแผนท่านโด่งดังเรื่องอะไรเรื่องวิชาอาคมเรื่อง เมตตามหาเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนไพ่สรุปดีมากเลยเป็นเศียรปู่มุจลินกับเศียรพระแม่อุมานะคะ อันเนี้ย โชคดีมากถ้าเปลี่ยนจากเศียรพระแม่อุมาเป็นเศียรพระแม่ลักษมีนะโอ้ยแสดงว่า ชาวลัคนาราศีมังกรนี่มีราศีของมหาเศรษฐีจับเลยนะคะนะแต่อันนี้ก็ราศีเศรษฐีจับเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่จับนะแค่แบบว่าไม่ได้มาเป็นตัวเงินอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะถ้าเป็นภาษาแบบแปลกๆเขาเรียกว่ามีชัยใน3โลกนี้เลยอะเพราะว่า พระแม่อุมานี่เป็นพระมารดาของโลกใบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ความแบบว่ามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่พระแม่เลยนะ เพราะแล้วคุณก็ยิ่งได้กับเศียรปู่มุจลินอีกนี่คือทั้งทางโลกและทางธรรมคุณได้แบบสมบูรณ์เลยนะคะ ถือว่าโชคดีรวยทั้งทางโลกและทางธรรมเนาะ ชาวมังกรนะคะ เดือนนี้ มันเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคนะมีโชคเกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะคะ บางคนจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะเรื่องที่ดินเรื่องมรดกนะคะเรื่องสมบัติที่พ่อแม่ให้อะไรประมาณนี้นะคะมีโชคเนี่ยได้รับเงินรับทองได้ รับโชคจากผู้ใหญ่ให้ได้รับมรดกได้รับโอนที่ดินอะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยถ้าเกิดสมมติว่ามีเรื่องมรดกเกิดขึ้นนะเพราะว่าไพ่เนี่ยใน3ใบนี้นะคะมันจะเป็น ชุดเดียวกันนะ เราก็ขึ้นอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะคะมันอาจจะมีความชัดเจนว่าถ้าคุณได้มรดกได้ทรัพย์สินนะจากการแบ่งปันอะไรก็ตามแต่อาจจะมีการทะเลาะกันในครอบครัวทะเลาะกันในหมู่พี่น้องที่แบบ ไม่ <clears throat> ลงตัวในเรื่องมรดกทรัพย์สินพวกนี้นะคะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในบางครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่เป็น คุณพ่อคุณแม่ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะแล้วกำลังจะให้ มรดกอะไรแก่ลูกๆนะคะก็ ให้ดูดีๆให้ตามความเหมาะสมนะคะให้ตามความเหมาะสมนะคะให้แบบทัดเทียมนะให้แบบทัดเทียมและเท่าเทียมกันประเด็นเรื่องทะเลาะกันในครอบครัวจะไม่เกิดขึ้นนะคะนะ ก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาหรือทะเลาะกับ บุคคลในครอบครัวในหมู่ญาติพี่น้องนะคะ แล้วในส่วนของเรื่องงานนะในส่วนของเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะนะมังกรต้องระวังนะคะต้องระวังให้มากเลยอาจจะพูดไม่เข้าหูอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ แต่ว่าเราเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ในจังหวะเดือนนี้นะคะมันอาจจะมีมรสุมชีวิตเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมในคำพูด นะในคำพูดในวจีกรรมมโนกรรมอะไรตรงนี้นะคะอาจจะเจอเยอะนิดนึงนะคะเจอเยอะนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเลวร้ายทั้งหมดนะคะแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบอาจารย์อยากเตือนเพราะเห็นขึ้นมาจากหน้าไพ่ในจุดตรงนี้แต่ถ้าถามเรื่องของการเงิน นะเรื่องถึงการเงินการงานอาชีพอะไรพวกนี้นะคะมังกรยังโดดเด่นนะคะแล้วมีคนสนับสนุน ในเรื่องของหน้าที่การงานว่าคุณได้เนี่ยคุณได้เศียรใหญ่ๆดีๆทั้งนั้นเลยนะคะนะแต่มีผู้ใหญ่เมตตานะมีผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนในเรื่องของงานในเรื่องของอาชีพ ใครที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะใครที่คิดว่าโอ้เราทำงานเงินเดือนน้อยจังเราอยากจะย้ายที่ทำงานเพื่อจะมีสิ่งที่ใหม่ๆดีขึ้นได้เงินได้สวัสดิการดีขึ้นก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีนะคะสามารถ ย้ายแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการถึงแม้ว่า จะได้ไม่เต็มร้อยแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะดีขึ้นกว่าที่เดิมนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย ใครที่รองานคนตกงานจังหวะดีใครที่ อยากจะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรตรงจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่ดีที่จะ เข้าไปขอความเห็นใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วคุณก็จะได้โอกาสนั้นมาเพราะว่าในช่วงเนี้ยคุณจะมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ ทำให้เจ้านายยอมรับทำให้เพื่อนร่วมงานยอมรับนะคะแต่ก็ต้องระวังว่ามันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งอยู่ดีกับคนที่ มันจะมีประเด็นเรื่องเก้าอี้กับเราหรืออะไรพวกนี้นะคะมันมีคนอิจฉาอยู่แล้วล่ะค่ะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ ให้ทำแบบลับๆทำแบบเงียบๆคุยแบบเงียบๆนะคะนะ อย่ากระตกกระตากเงี้ยนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างโอเคนะมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความเมตตากับเรานะคะแล้วงานของเราก็จะ success นะคะผู้ใหญ่เนี่ยบางคนเขาอาจจะสนับสนุนเราแบบลับๆแบบไม่ออกหน้าออกตาไม่เป็นทางการเพราะบางทีเขาอาจจะกลัวจะทะเลาะกันหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะในบางคนนะในบางกรณีนะคะแล้วคนที่ ทำงาน ส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามานะคะจาก การบอกต่อการแนะนำหรือว่าคุณอาจจะไป สร้าง connection อะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับ คนบางกลุ่มหรือว่าได้รู้จักคนกลุ่มใหม่เข้ามาเพื่อหนุน แล้วก็สร้าง connection ของเราเพิ่มนะคะทำให้ธุรกิจของเรานี่มันขยายออกไปได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีมากนะคะในจังหวะนี้นะก็ลองดูถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็รีบกอบโกยนะคะในจังหวะนี้ถือว่ามังกรโดดเด่นในเรื่องงานมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของครอบครัว ในส่วนของครอบครัวนะคะ มังกรมีความโดดเด่นมีเสน่ห์อะไรพิเศษบางอย่างเนี่ยนะมันจะทำให้เราเนี่ยไปต้องตาต้องใจคนบางคนอาจจะเป็นเจ้านายหรือในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะความสัมพันธ์ ที่มันผิดศีลธรรมนะคะนี้ระวังไว้นะ คือบางทีมันแบบว่ามีเสน่ห์มากโดดเด่นมากมันดึงดูดเนี่ยดึงดูดเพศตรงข้ามมากหรือว่าทำงานแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็แบบว่า คลิกกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคนโสดก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะ มีคนเข้ามาเพราะว่าเนื้อหอมมากนะ เนื้อหอมมีคนชอบนะคะหลายคนมีคนแอบหมายปองทีเนี้ยคนที่แอบชอบเราอาจจะมาแสดงตัวก็ได้นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมันเป็นจังหวะที่จะได้คู่นะ แต่ คนโสดก็ต้องดูดีๆนะไม่ใช่ว่าคนที่มีคู่แล้วมาชอบเราเราก็ไปนี่กับเขานะคะอันนี้ผิดศีลข้อ3เลยหนักเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะ ทำมาหากินลำบากในอนาคตนะเพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะถ้ารู้ว่าคนนั้นไม่โสดเราดึงมาไม่ต้องยุ่งนะคะนะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่า มีรักซ้อนนะแบบทับกัน นะคะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆไอ้ความเสน่ห์ของเราเนี่ย มันก็ สองแง่สองง่ามเนาะมันอาจจะมีประเด็นกับชีวิตเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังตัวดีๆนะคะ ให้ดูดีๆอย่าไปทำอะไรผิดเพราะทำอะไรผิดปุ๊บนี่นะเราจะลำบากเลยนะคะอย่างถ้าคนมาทางธรรมะทางอะไรพวกนี้นะคะถ้าบางทีเราสวดมนต์ไหว้พระอยู่ดีๆนะพอกิเลสตัวนี้มันมาถึงเราแล้วเราไม่รู้จักตัดไม่รู้จักควบคุมอารมณ์นะ เนี่ย มันจะทำให้คุณกับครอบครัวชีวิตเนี่ยไม่ดีเลยนะแล้วก็ทำให้หน้าที่การงานน่ะมันจะทรุดลงด้วยอย่าลืมนะ คุณได้เศียรพระราหูเหมือนอาจารย์พูดตอนต้นคลิปไปแล้วเนี่ย บางทีเราหลงเลยเราจะหลงหัวปักหัวปำเลยเหมือนอย่างที่บอกถ้าเราหลงผู้หญิงคนนี้นะเราจะหลงมากเลยมันเป็นเหมือนกรรมพาไปจำไว้เลยนะคนที่มีครอบครัวแล้วไปเจอผู้หญิงอีกคนนึงที่แบบโหไม่ได้เลยถ้าเราขาดคนนี้ไม่ได้ใจเรามันไปอยู่กับเขาไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเลยอย่างนี้นะ ถ้าเป็นงั้นให้รีบแบบตัดเลยนะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะว่าคุณจะลุ่มหลงเขามากคุณจะหลงมากเพราะว่า เศียรพระราหูหนึ่งในนั้นมันตีความหมายได้มันจะเป็นด้านมืดนะมันเป็นแบบเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลยนะแล้วมันจะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยแบบไม่ค่อยดีเลยระหองระแหงแล้วก็ ใจเรามันจะไปอยู่แต่กับผู้หญิงไงนะคะแล้วก็หน้าที่การงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยไฟท์แล้วเราจะไปไฟท์กับเรื่องพวกนี้ มากขึ้นแล้วมันจะทำให้งานเรา drop ลงนะคะพองานเรา drop ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมีคำพูดมาแล้วนะคะมีวาจาที่ไม่ดีจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานและนินทาลับหลังและอะไรแล้วพวกนี้นะมันทำให้เราแบบว่า เหมือนกับความน่าเชื่อถือในชีวิตเรามันลดลงด้วยนะคะยิ่งคนทำธุรกิจนะถ้านอกใจ คู่ชีวิตของเราแล้วรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะแล้วธุรกิจจะไม่เติบโตเลยนะคะเพราะว่าสถาบันครอบครัวมันจะ จะต้องดีอะค่ะสถาบันครอบครัวต้องดีนะคะแล้วธุรกิจมันเดินแล้วคู่ค้าเนี่ยบางทีก็ทำธุรกิจด้วยมันจะสร้างความเชื่อมั่นไงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งที่ผิดศีลข้อ3แล้วเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นอาจารย์นะคะอาจารย์ไม่คบค้าด้วยนะเพราะความน่าเชื่อถือไม่มีไงนะไม่มีคือคุณไม่มั่นคงกับครอบครัวคุณยังมีกิ๊กคุณยังมีอะไรต่ออะไรแล้วมาทำธุรกิจเนี่ยมันทำให้เราสั่นคลอนด้วยถ้าเราเป็น partner ด้วยเนี่ยเราไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเป็นอยู่แบบนี้นะขอให้เลิกนะคะเพราะว่ามาแรงจริงๆนะไพ่2ใบติดที่ยกให้ดูนี่นะคะมาแรงจริงๆบางทีเรามีบุญอะแต่กรรมเราเริ่มมาแล้ว กรรมเราเริ่มมาแล้วนะคะมังกรบางคนนะถ้าไม่ตัดกรรมตรงนี้ให้ได้นะมีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างด้วยนะคะถ้าเศียรขึ้นมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงพูดยาวหน่อยนึง นะบางคนอาจจะคิดว่าอาจารย์บ่นแหละแต่จริงก็อยากจะขยายความให้เข้าใจนะว่ามันอยากให้เห็นภาพนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเศียรขึ้นมาแบบนี้นะในบางครอบครัวมีเกณฑ์ได้หย่าร้างด้วยและบางคนนะคิดจะหย่าร้างได้สำเร็จด้วยเพราะว่าเศียรนี่มันสนับสนุนกันมากเพราะช่วงนี้เราจะมีอารมณ์แบบบึ้งตึงมากนะคะอารมณ์แบบพร้อมบวกอะไรประมาณนี้นะคะนะเพราะว่ามันมัวเมาลุ่มหลงอะไรหัวปากหัวปั๊มเลยช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้น วิธีแก้นะง่ายนิดเดียวสวดมนต์ถือศีลทุกวันนั่งสมาธิทุกวัน คือตาเราไปเห็นอะไรมาเราก็มานั่งสมาธิพิจารณาเอากิเลสตัวเนี้ยตัดออกไปตัดออกไปทีละ อันทีละอย่างทีละอย่างอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า ผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันผู้หญิงอาจจะตัดง่ายถ้าเกิดแบบนี้แต่ผู้ชายเนี่ยมันเป็นด้วยสรีระของร่างกายกับความต้องการทางธรรมชาติที่มันส่งมาในสมองของเรานะคะเพราะฉะนั้นมันตัดออกไปมันจะยากกว่าผู้หญิง ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ควบคุมอารมณ์นะภาวนาพุทโธพุทโธนี่แหละทั้งวันนะคะแล้วก็ท่องศีลห้าทั้งวันก็ได้ภาวนาไปเลยนะคะศีลพวกนี้มันจะทำให้เราแบบ ไอ้ต่อมพวกนี้มันจะแบบต่อมที่มันทำให้เราผิดเนี่ยมันจะหดกลับไปเลยนะคะแล้วมันจะโอกาสที่เราจะทำผิดศีลข้อ3เนี้ยมันน้อยมากนะคะนะอันนี้คือวิธีแก้ง่ายๆสำหรับผู้ชายกับผู้หญิงนะ แล้วก็กลับบ้านก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอนนะคะอยู่กับครอบครัว ดีที่สุดนะคะแล้วเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดให้ใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆนะคะแล้วก็ถวายข้าวสารนะพยายามถวายข้าวสารไปวัดซื้อไปสัก5โล10โลอะไรอย่างนี้นะคะถวายข้าวสารเพื่อเป็นอานิสงส์ให้ตัวเองรอดพ้นจาก กิเลสพวกนี้นะคะไม่รู้ว่าทำไมอาจารย์ต้องให้ถวายข้าวสารแต่ว่า ครูบาอาจารย์ให้บอกแบบนี้นะคะแล้วก็อธิษฐานลงไปนะคะเวลาเราถวายข้าวสารให้กับพระสงฆ์อย่างนี้นะคะขอเลยนะว่าบุญกุศลที่ลูกได้ถวายข้าวสารให้แก่พระสงฆ์เนี่ยนะคะ ขอให้บุญอันนี้ช่วยทำให้ลูก หลุดพ้น จากเศียรของพระราหูหลุดพ้นจากความลุ่มหลงมัวเมากิเลสที่มันมาจับในใจของเรา ขอให้บุญบารมี ของพระแม่โพธิ์ศพหรือว่าสีขาวเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจาก กิเลสตัวนี้นะคะนะอันนี้มันเป็นการสร้างบุญนะเป็นเคล็ดนะเป็นแก้เป็นเคล็ดอะมันจะเป็นแก้เคล็ดนะอาจารย์ไม่สามารถพูดในคลิปนี้ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่า มีครูบาอาจารย์ท่านแบบบอกมาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจารย์ก็แค่เป็นสะพานบุญบอกผ่านไปให้กับชาวมังกรเท่านั้นเองนะคะนะ เอาละค่ะใครที่สนใจที่จะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะก็ให้ติดต่อน้องแอดมินเข้ามานะคะถ้าบุญสัมพันธ์กันอาจารย์จะดูให้ทุกๆคนนะคะยังไงชมคลิปของอาจารย์แล้วเนี่ยก็ รบกวนนิดนึงนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะ และอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ รวยๆเฮงๆนะแล้วก็ ให้ รอดพ้นบ่วงกรรมบางชนิดของตัวเองไปให้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ